สวัสดีครับนะฮะก็วันนี้มาพบกับช่วงพิเศษแล้วกันนะครับผมเป็นช่วงของการรีวิวจอยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางร้านพี่หลามหรือว่าฉลามช็อป ดอท คอม นะครับหรือว่า Facebook ดอท คอม สแลช ฉลามช็อป นั่นเองนะครับนี่ที่ด้านล่างนี้เองนะครับเกือบชี้ผิดฝั่งด้านล่างนี้ด้านล่างนี้คือช่องทางการติดต่อหรือว่าอ่าเข้าไปเยี่ยมชมร้านนะครับทีนี้ตัวนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยคือจอ Xbox One อ่า Xbox One Halo 5 นะครับหรือว่า Halo 5 นะฮะเวอร์ชันที่ผมได้มารีวิวเนี้ยคือรุ่นสีเขียวนะครับมันจะมีสองสีด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะนี่ครับสีเงินตัดฟ้าตัดเทานะครับแล้วก็สีเขียวที่เป็นเขียวกึ่งๆทหารคือมันเป็นสีเขียวของตัวเอกนะครับนี่คือตัวเอกในเรื่อง Halo นะฮะส่วนตัวผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ติดตามนะฮะเป็น Master Chief นั่นเองเออเป็นเป็นเป็นกัปตัน Master Chief นะครับรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยจะชื่อ Master Chief อะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจเนาะนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามอยู่แล้วด้วยนะครับก็จะมีสีเขียวและสีเงินนั่นเองครับเปิดมาเปิดมาในกล่องเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับมีกล่องเปล่าทุยคือภายในกล่องจะไม่ได้มีอะไรมากนอกจากตัวเขาเรียกว่าเป็นเหมือนโค้ดอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอ๋อเป็นแบบ add on download อารมณ์แบบพวก download content นะครับผมนี่หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับคือลักษณะการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ Xbox One นั่นแหละนะครับแล้วก็แล้วก็มีถ่านนะถ่านสองถ่าน สอง เอ ให้สองก้อนนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจก่อนเนาะแพ็กเกจด้านหน้านะครับนี่ Wireless Controller นะครับแน่นอนว่าพื้นฐานเป็น Wireless นะแล้วด้านข้างครับภายในกล่องจะมีอะไรบ้างนะก็จะมีจอยมีถ่านแล้วก็คู่มือต่างๆด้านนี้คืออีกอีกมุมหนึ่งของจอยนะครับนี่อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้อาจจะลองมาดูตัวจอยกันครับผมโคตรสวยครับผมบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ดูดูแตกต่างจาก Xbox One ตัวเดิมนะฮะแล้วก็แตกต่างจาก Xbox สามหกศูนย์ด้วยนะครับอืมที่ Analog เนี่ยจะเป็น Analog แบบคือตัว Analog เขาผมไม่แน่ใจว่าจะซูมเห็นหรือเปล่านะนี่ครับจะเป็นเหมือนกับเป็นผิวขรุขระด้วยเนาะนะครับแล้วก็ตรง D-pad นะครับตรงตรง D-pad กับตรงก้านด้านหลังจะเป็นสีทองนะครับจะเป็นสีทองเลยนะครับอันนี้คือนะ overview ให้ดูก่อนนะครับดูตัวปุ่มครับปุ่มเขาก็จะเป็นแบบเคลือบเงานิดนึงครับเป็น glossy นะครับ นี่ฮะ คือโดยรวมแล้วเนี่ยผมยกให้เป็นจอยที่มีวัสดุนะครับดีมากๆ คือตั้งแต่ไอสัมผัสแรกที่จับไปเนี่ย คือมันดีกว่า Xbox สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมแอบคิดว่าดีกว่าจอยตัวอื่นๆพอสมควรนะฮะในในด้านวัสดุนะ นะฮะแล้วก็ถามว่าแล้วตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรดีบ้างครับ ตัวใหม่เนี่ยเขาแก้ในเรื่องของ แอล บี อาร์ บี มาทั้งหมดนะฮะ
Everything changes.
ใครที่มี Xbox One อยู่อยู่แล้วเนี่ย ลองแกะกล่องของมาดูแล้วก็กด กดที่ตรงตรงต้นตรงเนี้ย มันจะกดไม่ลงนะครับ คือเวอร์ชันแรกหรือว่า เอ่อตัวแรกที่ออกมาเนี่ย เขาจะออกแบบมาให้กดได้แค่ติดปลายๆตรงนี้ ซ้ายกับขวา คือพอขยับมาตรงเนี้ย มันจะเริ่มกดไม่ลงละ มันจะแข็งนะครับ มันจะมาเน้นให้กดตรงปลายๆ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้นอกจากตัว Halo แล้วเนี่ยนะครับ Xbox One ที่เป็นกล่องธรรมดาสีเขียวเนี่ย เขาจะแก้มาเป็นเวอร์ชันสอง คือเขาจะแก้ตัวนี้มาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า Xbox One รุ่นใหม่ๆนะครับ จะกดได้ทั้งทั้งหมดทั้งแท่งนี้แล้วนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างคือ Halo เนี่ยจะมีความสวยงามมากกว่าเวอร์ชันธรรมดา นะฮะ แล้วก็นี่ครับด้านหลังเป็นรางถ่านนะครับ เป็นถ่านแบบถ่านชาร์จ ถ่านชาร์จก็ได้ ถ่านธรรมดาก็ได้ที่เป็น double เอ่อ สอง เอ นะฮะ สอง เอ นะครับ รู้สึกว่าตัวจอ Xbox One เนี่ยจะมีแพ็กเกจที่เป็นถ่านสำหรับชาร์จ rechargeable นะครับ อารมณ์ประมาณว่า ผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาถ่านเขาเป็นยังไงนะ แต่จะเป็นแพ็คนะครับ เสียบลงไป แล้วก็เวลาเสียบชาร์จเนี่ย ก็จะเสียบชาร์จผ่านสายของเขาเองเลยนะครับ เสียบชาร์จเข้าไปโบะอย่างนี้เลย นะครับ นี่ สายนี้เป็นสายที่ผมเคยได้มาจากรุ่น Xbox One ตัวแรกนะครับผม ซึ่งเป็นสายที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้ชาร์จได้ ใช้เล่นแบบมีสายได้นะครับ ทีนี้ คนที่มี Xbox One แล้วนะครับ จะต้องมีอะไรบ้างครับ มีอันนี้ฮะ ตัวรับสัญญาณไร้สาย
Life.
นี่ครับ หน้าตาเหมือน thumb drive เลยครับผม เป็นแท่งเรียบๆง่ายๆ นี่ฮะ มีสัญลักษณ์ Xbox One อ่าผิดด้าน นี่ครับ Xbox ด้านข้างมีปุ่ม ปุ่มตัวนี้เอาไว้กดค้างพร้อมกับตัวจอยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะ อีกด้านหนึ่งไม่มีอะไร นะครับ นี่ มีสองตัวนี้นะครับ เสียบถ่านให้พร้อมใช้งานไร้สายได้นะครับผม โดยที่ตัวตัวจอยเนี่ยต้องการ Windows สิบ เป็นทุนเดิม แต่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้ Windows สิบ ก็อย่าเพิ่งตกใจไปครับ เพราะว่า แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ด พวกพวก Windows เจ็ด เนี่ยจะมี driver driver เฉพาะทางให้นะครับ นี่ฮะที่ผมบอก พอเสียบ ยู เอส บี เข้าไปเนี่ยมันก็จะนิ่งใช่ไหม กดปุ่มนี้ค้างไว้พร้อมกับปุ่มนี้ของจอยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อืม มันสำคัญตรงที่ว่าเราต้องกดเปิดก่อนนะ อ่า นี่ครับ เสียบตัวนี้เข้าไปที่คอม เดี๋ยวจะได้ยินเสียงตัวดุ้งนะฮะ ตัวดุ้ง ตัวดุ้ง อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้คือการเสียบตัว receiver ใช่ไหม แล้วก็กดตัวเปิดตัวนี้ครับ โลโก้ตรงกลาง ค้างไว้ มันจะสว่างขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อืม ทีเนี้ยก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเครื่องผมเนี่ยมันมีอันนี้อยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่ามันมี driver อยู่แล้ว มันเลยใช้งานได้เลยนะฮะ ถึงแม้ว่าตัวจอที่เราเล่นอยู่เนี่ยจะเป็น Xbox One นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องพึ่งพาในส่วนของ driver ที่เป็นการ input ไปเป็น Xbox สามหกศูนย์ อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดไม่ใช่ Windows สิบ เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ เข้าไปที่เว็บฉลามช็อป ดอท คอม นะครับผมพิมพ์ฉลามช็อปนะครับปึ๊บนี่ฮะ ตรงตรงตัวเลยครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกนะฮะ กด enter เข้าไป เข้ามาหน้าแรกครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงคำว่าบทความนี้ครับ แล้วก็ all program ครับผม นี่ครับ โลโก้ฉลามช็อปอันเบอร์เริ่มเลยนะฮะ แล้วก็ลองลงมาดูครับ ใครที่จะโหลด driver Xbox สามหกศูนย์ ก็มีให้โหลดนะครับ Xbox One อันนี้แบบมีสายนะครับ ย้ำว่าการใช้งานแบบมีสายกับไร้สายสำหรับ Windows ที่เป็น Windows เจ็ด Windows แปดจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงก็คือเราต้องเลือกครับว่าเราจะใช้แบบไร้สายหรือว่ามีสายนะครับ เพราะว่าไม่งั้น driver มันจะชนกันนะครับ โหลดไปฮะ ใครใช้ เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือว่า สามสิบสอง บิต โหลด สามสิบสอง บิตไป ส่วนใครที่ใช้ หกสิบสี่ บิต โหลด หกสิบสี่ บิตไปนะครับ และส่วนคนที่ใช้แบบไร้สายนะครับ ก็ต้องทำตามขั้นตอนนี้เลยนะฮะ โหลดไปอีกสองไฟล์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมที่ YouTube อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับว่า
Hello everyone.
วิธีสอนการใช้งาน
Today
how to connect กับ พี ซี โดยระบบไร้สายนะครับ ต่างๆ นานา นะฮะ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะประสบปัญหาที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมเองก็แอบ แอบตะกุกตะกักอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจฮะ นะฮะ ไม่ต้องตกใจเพราะว่า เพราะว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะต้องมีทางออกเสมอนะครับ อย่างผมเองผมใช้การอัปเดต Windows เลยครับ เพื่อให้เจอตัวไร้สายนะครับ คนที่อัปเดต Windows แล้วผ่านเนี่ย มันจะใช้ได้ทั้งไร้สายแล้วก็มีสายคู่กันไป คือแบบว่าพอแบตหมดจะไปเสียบแบบมีสายอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบไร้สายก็ได้นะครับ ทีนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ โอเค <coughs> ส่วน คนที่ บอกว่า นี่ครับมันมันจะใช้งานยังไงได้บ้างนะครับมันจะมีตัวโปรแกรมทดสอบขึ้นมาก่อน สมมุติว่าลงลงลง driver เสร็จใช่ไหม มันจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า X Input Test นะครับ X Input Test คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ครับ นี่ ถ้าเกิดทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเราจะใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับไร้สายปุ๊บ ทุกอย่างจะกด test ได้หมด นะครับ แอล หนึ่ง เอ้ย แอล บี อาร์ บี อาร์ ที แอล ที นะครับ select นะครับผมสองอันนี้คือกดได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานได้กับเกมที่รองรับการ Input ด้วย Xbox สามหกศูนย์ ทุกๆเกม นะฮะเน้นย้ำว่าทุกๆเกมนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะให้ดูจอยกันอีกทีนึงเนาะ นี่ครับ หากใครที่สงสัยว่าเฮ้ยแล้วจอยถ้าใช้แบบถ้าใช้แบบมีสายเนี่ยจะต้องใช้สายแบบไหนนะครับนี่ สายแบบนี้ เอาง่ายๆคือหัวหัวต่อแบบ micro ยู เอส บี นะฮะ กับอีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี ธรรมดา นี่ครับ เอาง่ายๆคือใครที่ ใช้เครื่องโทรศัพท์เป็น Android เนี่ยนะครับใช้สายนั้นได้เลยแต่ว่ามันอาจจะสั้นนิดนึงซึ่งสายตัวนี้มันจะมีความยาวประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณสองเมตรได้นะครับสายนี้ประมาณสองเมตรกว่าเพราะว่า ฝรั่งหรือว่าคนที่เขาเล่นคอนโซลจริงๆเนี่ยคือเขาจะวางเครื่องไว้ไกลตัวพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาแบตหมดหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องใช้สายที่ยาวนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับเวอร์ชันนี้แก้ไขเรื่องของ แอล บี อาร์ บี ที่กดได้ตื้นๆตรงปลายๆแล้วนะฮะกลายเป็นว่ากดได้ทั้งแท่งแล้วตอนนี้ นะครับกดได้ทั้งหมดและกล่อง Xbox One สีดำนะครับที่ ที่เป็นสีดำเฉยๆเลยอะราคาจะถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> เวอร์ชันสองเนี่ยจะกดได้ทั้งหมดแล้วนะครับถ้าใครที่ไปที่ร้านที่เขาใจกว้างนิดนึงเนี่ยลองลองขอเขากดก็ได้นะครับลองขอเขากดก็ได้ว่าเฮ้ยมันกดได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับอืมแต่ร้านพี่หลามเนี่ยตอนนี้ทั้งตัว Halo แล้วก็ตัวตัวตัวสีดำธรรมดาเนี่ย จะเป็นแบบแบบเวอร์ชันใหม่หมดแล้วนะครับกดได้ทั้งหมดแล้วอืม สรุปนะครับสั้นๆเป็นจอยอีกหนึ่งทางเลือกที่คนที่เบื่อ Xbox สามหกศูนย์ นะครับคนที่เบื่อจอย พี เอส สี่ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับรู้สึกว่าอยากจะใช้จอยดีๆมีคุณภาพแล้วก็วัสดุดีๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับอาจจะไม่ต้องซื้อถึง Halo ก็ได้นะครับเพราะมันราคาค่อนข้างสูงขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วก็ใช้เป็น Xbox One ธรรมดาก็ได้แต่แค่ใช้ร่วมกับตัวไร้สายได้นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็ลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฉลามช็อป นะครับผม message ไปเนี่ยพี่หลามเขาคอยมอนิเตอร์หรือว่าคอยติดตามการตอบอยู่ตลอดนะครับหรือสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์นะฮะฉลามช็อป ดอท คอม ซึ่งตอนนี้ก็มีขายเครื่อง พี เอส โฟร์ แล้วด้วย นะครับนี่ฮะมากมายนี่ครับเป็นผู้สนับสนุนทีม MiTH ครับ Purple Moon แล้วก็ Alien สามทีมหลักของ FIFA Online สามนะครับ นี่มีเครื่อง พี เอส สี่ ขายแล้วนะฮะ Xbox One ครับนี่ครับ อันนี้เป็นราคานะณเดือนมกราคมเลยนะครับณเดือนมกราคมเลย สนใจตัวไหนก็ลองติดต่อสอบถามดูได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมแล้วก็ฉลามช็อป ดอท คอม และจอ Xbox One นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ